อ่างแก้วเกม ในประเภททีมเดี่ยวชาย ระหว่างทีมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กับทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอต้อนรับคณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนาม ขอเสียงปรบมือด้วยครับ รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยประกอบด้วย หมายเลข 5 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สามารถบุญรัตน์ หมายเลข 2 พรชัยเกาะรัม หมายเลข 1 ชัชวาลเที่ยงเพ ผู้เล่นสำรอง หมายเลข 4 อุทิศการเพียร ผู้จัดการทีม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธงชัยแทนทรัพย์ ผู้ฝึกสอน อาจารย์ดร.ถนัดชัยพันธ์ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน อาจารย์สำรวยเกิดไทยสงฆ์ รายชื่อนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประกอบด้วย หมายเลข 7 โชคชัยก่อเอง หมายเลข 4 อนุสรณ์เรือง อ่างแก้วเกม ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นางทองโพยาศรี รองอธิการบดีวังท่าพระและอุดรธานี
เกษตรศาสตร์ เฮ้ยได้เตรียม ลงครับ 5-1ครับ ดี ไว้ เอา สวย ยาวครับ เฮ้ยเฮ้ยสวยครับ ได้มีแต้มครับ โอ้ออกครับอ๋อ ไม่ได้แต้มครับ อืม แบบนี้ครับ สูสีครับอ๋อ ลง ไป เฮ้ย
เอา11เท่า
ครับ ครับ เฮ้ย วัดแล้ววัดแล้ววัดแล้วโอ้12 เท่าครับ
เฮ้ยสบาย
เฮ้ย
เตะไหมเตะไหม เตะไหมเตะไหม
เฮ้ย เอา อยู่ อ้าว โอ้ย วัดแล้วครับ วัดลูกเซิร์ฟเฮ้ย อ๋อ ออกโอ้